กราบสาวทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องปูปสองแปดออกศูนย์สามนะครับ วันนี้ เราอยู่ที่ แบบ scp สามศูนย์แปด แล้วทำไมผมหันหน้าได้แค่ข้างเดียว เนี่ย
ได้แล้ว
ยังไม่ได้แล้ว
ช่วยด้วยตกผมมีพนักงาน เฮ้ยใครทำบ้านขโมยขโมยขโมย
คือตรงผมมันลงไง
เออ มืดแล้ว ดีนะเนี่ยขโมยบ้านคนอื่นก่อน แล้วเราจะย่อได้ไงผมย่อมา
โอ้ยผมเจอพนักงานสวยแล้ว
มันอยู่
เป็นครับ
ขโมยบ้านไปก่อน
เสร็จแล้วครับ
ทำไมไม่มีเสียงวะ ทำไมมันจอมันดูแดงๆยังไงก็ไม่รู้ จะบอกนะว่าแดงไม่แดง
ทิปดูก่อนโอ้พนักงานตามมาแล้วว้าว
ทำไมไม่มีเสียง
โอ้ยตีโดนผม ฮึบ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 
อุ้ยมือโดนวืด
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้วืดวืดแล้วมันมาเลย
เฮ้ยทีนที
ระวังตัวตรงบันไดมันมีตัวบักเอฟเลย อุ้ยสวยแล้ว หลุดออกจากเตียง เตียงเป็นอะไรที่ดีที่สุดเตียงสองชั้นน่ะ
โอ้สนผมจะต่อยเอ้ยเจอเตียงเจอเตียงเอ้ยเจอเตียงวู้อุ้ยไม่ทัน เพราะน้องคนเดียว อะ
วันที่หนึ่ง
อะไร
ร้อยห้าสิบห้าเราติดอยู่ที่นี่หรือเปล่า ท้าทายอำนาจมืด เฮ้ยเฮ้ยเราเปิดไปปุ๊บเหมือนเรามีฮาคิสังเกตเห็นทุกตัวเลยแล้วมันมาหาเราด้วย
ทำอะไร
เป่า โอ้ยเจ็บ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 อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
ไปอีกหน่อย
แต่มันจะมาหาน้องนะน้องเห็นมันด้วย มันมาแล้วตัวอ้วน อู้ใหญ่มาก
ปุ๊บปั๊บป้วนกลม
Energy หาเยอะเลย
ท้าทายไหมเอ้ยไปเจอตัวเล็ก เฮ้ยสองตัว นิโคครับตอนนี้เราอยู่ในนิโคนะครับไม่ใช่สามศูนย์ศูนย์แปดแล้วนิโค นี่ครับผมโดนโอบาบ้าตีนะครับ โอ้ย โอ้ยทำไมตัวเล็กมันวิ่งไวจังวะ โอ้โลโลโล
ตัวเล็กมีความคล่องแคล่ว
โอ้โหโคตรบวม อะดูบดูดู
มาไปไหนเนี่ย
ไปหาน้องไง เนี่ย
ขอเป่าสิ เฮ้ยมันมาว่ะ ตรงน้องเต็มเลยระวังน้องนิ่นที่น้องเป่า
อ้าวทำไมประตูอ่ะ นี่ชั้นบนเหรอ
ยังยังเหลืออยู่ยังรอดอยู่ เวลาวู้ไม่ชน
ไม่คือมันไม่มีปุ่มเดินแล้วไง มันไม่มีปุ่มเดินกับปุ่มกระโดดแล้ว
เหรอ
เออ
เกิดใกล้ๆเหรอ
ก็เช็คดิ
มันมาแล้วอยากจะเปิดฮาคิราชาเลย
อยากลองเป่าอ่ะ
ใจเย็นนะมันรู้พิกัดนะ
เป่ายังไงอ่ะ
เห็น เนี่ยมันจะมีอันน่ะ
เฮ้ยทำไมผมกดแล้วมันเป่าไม่ได้อ่ะ
มีคูลดาวอยู่ ผมเจอมัน
เออแปลว่าเกมนี้ผมเป่าไม่ได้นะ
เปิดได้ แต่มันมีคูลดาว
คือครั้งนี้เราต้องวิ่งให้ไวที่สุดทุกคน
มันมา เร็วเตียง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  ทำไมมันไม่มี ไอ้น่ะอะไรนะ ไฟฉาย ควรมีไฟฉาย
คือผมจะไปใกล้น้องได้อยู่แหละ มันคิวผมก่อนทุกคน เขาทำหนูก่อน
ใครแอดมาวะเนี่ย
ผู้หญิงหัวชมพู
ใช่ใช่ใช่มันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าให้ผมออกไปจากที่นี่เลยออกไม่ได้หรอกเพราะคุณขังผม
รอดไปนะ
เออแล้วเรามาทำอะไรที่นี่
เรามาเอาชีวิตรอด
จะบอกนะว่าเรามาซื้อแกงร้อนนุ่มๆแล้วเราก็ติดอยู่ที่นี่
ใช่ อยากให้เช้าแล้วเว้ย
อุ้ยเช้าพอดีเลยตกใจด้วย
<laughs> เป่าเป่าเป่า
อุ้ยตก เอ้ยเอ้ยผมโดนลาก
ล่าได้อยู่หรอ
จู่ๆผมถอยหลังเองอะแรงมากด้วยเมื่อกี้
ไปทุกคนเราใกล้ถึงฝั่งฝัน เอาซื้อโซฟาไปฝากน้องผม
เออเอาไฟฉายมาแทนโซฟาก็ได้ หาอาหารไหม
แถวเตียงเหรอเตียงสีอะไร
เขียว แล้วอยู่ตรงนี้เป่าโชว์ เห็นชื่อไหม
โอ้ยอยู่อีกไกลเลย
เดี๋ยวรีบวิ่งมาเลยไม่ต้องเอาอะไรฝาก
เฮ้ยเจอชื่อแล้ว
เอ้ยเจอเหมือนกันเร็วเร็วรีบมา save save ที่
อย่าเรียกว่า save ที่ save ขี้เลยดีกว่า
ไม่มีชื่อ save ละ เฮ้ยชื่อมันจาง
ทำยังไงอะ
เอ้ากดลืมแล้วเหรอ ได้ยัง ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้
น้ำมะนาว
ปรับแค่สีก็พอ ยังพอเห็นไปไปหาอาหารก่อนมืดเมื่อไหร่ก็ชวิงอ่ะ
สีแดงครับ
เฮ้ยเฮ้ยสไลด์ได้ว่ะเกมนี้สไลด์ได้
ใช่เหมือนนิโคเลย ป้าน้องเอาไปหากิน
อะไรอ๋อเครื่องปิ้งขนมปังไม่ใช่ครับ ทีวีไม่เอาหรอก
เฮ้ยเอาแบบหรูๆหน่อยดิ
ทำไมมันมีป้ายเขียนมาทางนี้ได้วะ ป้ายนี้ช่วยอะไรวะถ้าให้เรากลับไป ก็ให้เราเขียนไว้ทางนี้อะไรของเขาวะน่ะ
โคตรเนียน ไปทุกคน
เรากองไฟ
บ้านเราคือข้างบนนี้นะครับ
ช่วยกันหาอาหารดิ
ปอเป็นคนหาเฟอร์นิเจอร์
เออเอาปลั๊กไฟไปยังอ่ะ
ยัง
เอาไปดิปลั๊กไฟ
โทษทีไม่ได้หามาครับ เอาสีอะไร มีเขียวกับม่วง
สีอะไรก็ได้
กับเหลือง
เหลืองแล้วกัน เอาโถส้วมไปเปล่าวะ
จะไปทำไม
แบบกลัวมากๆไงแบบไว้ในเตียงถ้ากลัวมากๆไม่กลัวจนขี้แตกขี้แตน
ปวดขี้อะไรแบบนี้ อ๋อ กลัวแล้วเวลาตื่นเต้นปวดเยี่ยวแบบนี้
เออใช่ประมาณนี้
โคตรจริงต้อง
ทำไมเห็นตุ๊กตาแถวนี้วะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาอันนี้เอาอันนี้ ของดี
นี่
จู่เจอของดีอันนี้เปลี่ยนเป็นหลายสีได้เลยมีสีแดงสีเหลืองสีเหลืองสว่าง หลายสีอ่ะเอา
รู้สึกดี
เอ้ยมีคนจะมาบุกบ้านเราอ่ะ จริงจริงจริงมีคนจะมาบุกบ้านเราอย่าบอกนะว่าเขาเจ้าของที่
ก็ให้เขาอยู่ด้วยเลย
อุ้ยสีน้ำเงินได้ด้วย หลายสีเลยว่ะ เอออันนี้ดีอันนี้ดีหลายสีเลย เอาเพนกวินมาทำไม อาหารต่อ จะตายอยู่แล้วนะ ตอนกลางคืนค่อยเอากินแล้วกัน อาหาร
ไม่ อิ่มแล้ว เอาเพนกวินมากอดเล่น
จะเอาน้อนแพนไปก่อนเล่นเหรอ
อืม
งั้นเอาน้อนหลามไปด้วย เอ้ยเอ้ย เอ ซี พี มาว่ะ เอาหลาม
เฮ้ย มันจะมาหลอยเซ็ตหย่อวะล้อเนี่ย
มีเพนกวินแล้วก็ต้องมีหลาม
ลิ้นหลาม
เดี๋ยวให้ของกินไม่ค่อยมีเลย
เดี๋ยวป้ามาหาให้
มีพิซซ่าโดนเอาไปแล้ว ก็ผมนี่แหละ
นิสัยไม่ดี
แถวแถวนี้มียาฮิวไหม
ไม่รู้
ของจำเป็นเลยนั่นนะยาฮิว โอ้ย energy หมด
เฮ้ย เจอของกินแล้ว
ช่วยด้วย energy หมด พลังงานหมด
ปอมีของเติม energy อยู่
เอ้ย energy เหลือศูนย์แล้ววิ่งไม่ได้
ไม่งั้นโคตรโคตรเด้อ รออยู่บนบ้านน่ะแหละ
วิ่งไม่ได้
อยู่บนบ้านมะ อยู่ไหน เฮ้ย
สวยแล้ว energy หมด
ปอบอกให้ไปรออยู่บนบ้าน
กำลังไปเนี่ย energy หมดเดินช้าอยู่ เดินเป็นเต่าอยู่เลย ยกบันไดขึ้นยัง
ยัง โอเค กว่าจะนั่งได้
เฮ้ยถ้านั่งนิ่งๆเราจะได้ energy ป่ะวะ
ไม่รู้
ใกล้ถึงแล้ว เอ้ยมันมีบ้านหลังใหม่ว่ะสูงด้วยสวยด้วย ขโมยไหม
คนไม่ดี
ไม่ไม่ไม่เพราะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ต้องช่วยกันอยู่แล้ว เฮ้ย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 เสียงแบบนี้ใช่เลย เจอแล้วสวยแล้วมันในบ้านอยู่ใส อู้โดนลุม อู้ จะตายเฮ้ยทันว่ะทันว่ะรอเร็ว ไอ้ที่เติม energy
เนี่ยข้างหลังอะ
<laughs> นึกว่ากองอยู่หน้าบ้านเออได้แล้ว
อันข้างหน้าบ้านผมไม่ได้หามา
อ่ะเขาหามา ได้ได้แค่สิบเจ็ด energy
กินไปเถอะ อย่าเรื่องมากครับ
แล้วมี แล้วมีพิซซ่าห้าอัน ไอติมใครวะเนี่ย
กินกูตรงไหนนะ จริงปะกินไม่เป็น
เอามา ได้ยังวะ
กดอันนี้วะสีฟ้าเนี่ย
อืมใช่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 
อืม
กินได้พิซซ่า
อู้อร่อยสุดยอดขี้เกือบแตกครับ
ได้แค่สองเอเนจีอันนี้อะไรวะเนี่ย
ไอติม อ๋อไม่ใช่สีอ๋อซีเรียล
ซีเรียลน้องเอา
เฮ้ยน้องอันนี้มันเขียนอยู่ energy เนี่ย
สิบสาม
อืม
ทิ้งซีเรียลไป
กินไปซะ เดี๋ยวไปดูด้วยซีเรียลเท่าไหร่
เอาไอติมหน้าบ้านดีกว่า
ซีเรียลเป็นสาย
เบอร์เกอร์
หัน อะไรสักอย่างนี่แหละ
เออขอไอติมอีกถังหนึ่งแล้วกัน
อ่าอยู่ตรงนู้นข้างหลัง
น้องก็ไปหยิบจากหน้าบ้านตั้งนาน ยำ
ยำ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 
เฮ้ย ได้สามเจ็ดว่ะ ตามมาตามมานี่นี่บ้านหลังนู้นบ้านหลังนู้น
เปิดเสียงแป๊บ
เสียงสมจริงน่ากลัวมากตอนนี้ นี่แหละหลังนี้แหละ เขาอะไรมากั้นเนี่ย กันขโมยเหรอ ไม่ขโมยหรอก <laughs> เฮ้ยเดินได้ เอ้ย
เอ้ยตก
แต่ยังไม่ตายหรอก เอ้ยเราขึ้นมาได้ปลอดภัยมาก
นี่ไง
เออแล้วก็ของของเรามาใส่ตรงเนี้ย
นี่ไงมันมีสองทางขึ้นเนี่ย เฮ้ยน้องมามันมา
ใช่มัน โจ๊กหนี
เฮ้ยมันโดดมาได้
กลับบ้านแล้วเด้อ energy หายแล้วเด้อวิ่งแล้วเด้อ ไม่ครับ เข้าตู้ เข้าตู้ เฮ้ยตู้ปลอดภัย พอเข้ามาเข้ามา ใกล้ๆเตียงเลยเนี่ย โอ้โหมันดักรอ ดักรอน้องหน้าตู้ เจตัวเอง
อยู่ด้วยครับ
ปลอดภัยมาก ปลอดภัย หยิบอะไร
เก็บฮอทดอก หิว
เออของฮอนดอกได้
Hungry
เหมือนกัน Energy จะหมดด้วย โอ้บวกสามเอง
อุ้ยน้อง ใจเกเร วิ่งเข้าไปในตีโอ้โอ้ยน้องต่อยแรงต่อยแรงต่อยแรงมันต่อยแรง
โอ้ ไปแล้วไปหลังนู้นแล้วเดี๋ยวรอให้ เฮ้ย เอ้ย yes
เย
เอ้ยน้องโดดลงมาเช้าเลย
้ ไปเอามาหาของกินอุ้ยเกือบตาย
แต่ถ้าเจอยาตรงไหนกินยาตรงนั้นเลย
โอเคได้ ก็ต้องกินด่วน
แล้วก็ต้องกินด่วนเลือดเหลือสามสาม
เฮ้ยอันนี้ใช่ยาปะ
กล่องแดงใช่ไหม
โอ้ยไมโครเวฟ ไมโครเวฟสีแดงตกใจหมดเลยนึกว่ายา เฮ้ยเจอพิซซ่า
ทำไมผมไม่เจอเลย
อืม เรียบร้อยน้องยาเต็มเลยเดี๋ยวเก็บไปฝากครับ
ขอบคุณ Thank you จะตายแล้ว
อืม อืม
เฮ้ย energy หมดอีกแล้ว ตอนนี้น้อง energy เปลืองมาก หนีอย่างเดียวตอนนั้นจำได้มันเป็นตัวลอยด้วย
ใช่น้องผมเป็นพระเอกครับทุกคน
เฮ้ยได้ยาแล้วเฮ้ยตรงนี้ฮอทดอกกับพิซซ่าเต็มเลยว่ะดูดิ โอ้ดี เก็บไว้ละ
น้อง
อะไร
ทีวีครับ
ไม่ไม่ใช่ตั้งแต่แรกที่เห็นละ เอ้ย
แหมหน้าก็มี
ตอนนี้เราจะอยู่ตู้หรืออยู่เตียงดีตอนเนี้ย
เตียงเตียงเตียงมันพื้นที่ดีกว่า
แต่ตู้ก็ใหญ่กว่า อยู่นะ แต่ว่าตู้ก็อยู่
เฮ้ยตอนนี้เรามีบ้านสองหลังจำไว้
ที่เที่ยวที่เที่ยว เอ้ยตรงนี้มีโดนัทด้วย โดนัทอันนึงเอ้ยเป่าเต็มอ่ะ
ตอนนี้คือเราไม่หาอุปกรณ์สร้างบ้านนะคือเราหาของอย่างเดียว
เอ้ยขอมาเป็นสีแดงแล้วกันจะได้รู้ว่าตรงนี้ ของเต็ม จี้หมด กินยาก่อนแล้วกัน ไม่กินยา ยากดค้างด้วย เอ้ยแต่มันลดกระเป๋าเลย เก็บโดนัทต่อได้
น้องพอรู้วิธีหลบไปสามสี่สิบแปดละเดี๋ยวเลยตรงนี้เลย
บางทีเราอาจจะเอาบันไดขึ้นก็ได้นะ
อืม
โดนัท แฮมเบอร์เกอร์
ฮึบวะ อาบแล้วครับ
อาบแล้วฮะ ทำไมเบอร์เกอร์น้องเจอแค่อันเดียว
น้องดูเลือดป่ะ
เต็มแน่นอนวะ มันยังไม่เต็ม เบอร์เกอร์น้องเจอแค่อันเดียว
เหลือยาไว้กล่องหนึ่งให้น้อง
เมื่อน้องเหลือหกกล่อง
วิเอเนจีไปหมดเลย
ไอ้น้องเจอยาเต็มเลย เอ้ย reset ตัวละครเลยไหมล่ะ ยาจะได้เยอะ เอ้ย reset ตัวละคร energy เราจะเต็ม ขอกินเบอร์เกอร์ตรงนี้ก่อน
ต้องเอาเตียงสีน้ำเงินนะครับ มาจากบ้านที่สวยงามจะกลายเป็นบ้านที่สกปรกเมื่อผมเข้าไปอยู่นะ
เอ้าลืมไปตายแล้วของหาย
ใช่
อ่ะเรียบร้อยโดนัทผมไปแล้ว ไม่ ไม่น่าตกจากที่สูงตายเลย เอ้ยจะอยู่ใกล้บ้าน เอเนจีเต็มอันนี้โล่งอกกว่าของกินหายฮะ เฮ้ย เฮ้ยเดินไปเดินมาเจอคุกกี้เฉยเลย
เออเก็บมาเอาไว้ประทังชีวา
มาทางที่ว่าจู่ๆผมเติมถ้าร่างกายสบายกาย เอ้ผม หยิบอะไรมาเนี่ย เหลือง
กล้วยแน่นอน
ไม่มันกินไม่ได้ อะไรวะ คืออะไรเป็นหน้ายิ้มเนี่ย ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ให้เก็บไว้ก่อนเผื่อต้องใช้
คุกกี้เสียงตาย
กินไม่ได้
คุกกี้เสียงตาย
กินไม่ได้อย่าบอกนะว่าใช้ขับไล่มัน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เฮ้ยเจอพิซซ่า เวนแล้วไง ไม่เห็นใช่ไหม รถวิ่ง วิ่งแล้ว วิ่ง เอ๊ะไม่มีว่ะแถวน้องไม่มีว่ะ หยิบปลั๊กไฟไปก่อนแล้วค่อยทิ้งทีหลัง
ดูก่อนว่าบ้านสวยหรือเปล่า น่าจะสวยแหละ
พร้อมปัดเป่าอ่ะ เฮ้ยไอติมเต็มเลยว่ะเอาไอติมก่อนแล้วกัน เอาไอติมก่อน ของกินสำคัญ
คุณทำแบบนี้มันเกินไปไหมครับ
เฮ้ยมันจะมา นี่ไงบักอ้วนเตี้ย <laughs> มันมาแล้ว เฮ้ยอืม เฮ้ย จุกอู้ตี แรง รถดีละเจ็ดไม่ไม่ของกินอุตส่าห์หามา
อุ้ย อุ้ย ผมโดน
ไม่ตายแล้วอ่า อ่า อ่า ทรมาน อุตส่าห์มาใกล้บ้าน
ดีนะผมแอบตายเนี่ย
มาอีกแล้วเวรกรรมไปแล้ว ไม่ตามมาไม่ตามมาไม่ตามมา อู้ลืมใช้ที่ปัดเป่าเลย อย่าบอกนะว่าปัดเป่าไม่ได้ แต่เก็บมาโง่ๆ เราเสียของกินไปตั้งสองสามรอบแล้วตอนเนี้ย แล้วเกมนี้มันมีหิวด้วยนะประเด็น ถ้าไม่มีหิวคือหลบหลีกได้สบาย
อืม
Energy ถ้าไม่มีก็สบาย
ก็ขอกินไอติมให้หมดวะ น้องเขาก็หากล่องยามาให้แล้วเราไปอะไรไกลวะ รู้สึกท้อในตัวเองนิดหน่อย มีคนหาให้แล้วแต่หาไม่ครบถ้วน
เจอน้ำอ่ะ
น้องกินข้าวยังไงนะ
ฮะ เฮ้ย มาทำไมเนี่ยเพิ่งเก็บน้ำ สไลด์ เฮ้ย จุก นิกิโต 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 โอ้จะตาย นิกิโต โอ้วิ่งเร็วเกิน อะไรอ่ะ
ตัวเล็กจะวิ่งเร็ว
ไม่พอตัวสูงปุ๊บมันวิ่งเร็ว อยู่ได้แค่หนึ่งนาที อะไรอ่ะจะใกล้บ้านอยู่แล้วโดนฆ่าก่อน แล้วเราแอบเดินไปแบบเนียนๆ แอบถือไฟไป ถ้ามันมา เอ้า ถือผิด ถ้ามันมานะเอาไฟฟาดหัวเลย
เดี๋ยวผมจะรอดูนะครับตอนน้องผมเจอ สมจริง
<laughs> นึกนึกว่าจะพูดว่าสมจิต
<laughs> สมจริง
<laughs> เอ้ย เจอแฉลงว่ะ
พะเนียง
เก็บไม่ได้ว่ะ อยากเก็บไปฟาดหัวมันเหลือเกิน แต่แฉลงโคตรหนัก หยิบโคตรช้า สุดท้ายไอ้เติมอีก เอ้ย ฉันได้แฉลงมาแล้ว ฉันได้แฉลงมาแล้ว อืม ทุบแบบชิคแท็กโชว์
น้องดูนี่ดิ
อะไร <laughs> ตัวอะไรวะ เอ้ยก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเอาแฉลงฟาดแบบชิคชักโชว์ เอ้า ตายไป
เพนกวิน
ตายไปลืมกดวิ่งอีก
หน่อย ขอเซ็ตโยหน่อยครับ
ตายไปแล้วลืมกดวิ่งเวียนกรรม
อะไรอ่ะเลมอนเหรอช่วยอะไร
เออ เลมอน เลมอน
แฮงกี้ โอ้เฮ้ยเพิ่ม เอช พี ด้วย กินเลมอนให้หมดโลก
แล้วมันมีคนแถวบ้านหรือเปล่าแล้วจะไปยังไง เฮ้ย เสียงจากเครื่องใครวะเมื่อกี้ เอ้ย เครื่องผม ทะแลงอืออือ yes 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 พลังแห่งแฉลง เออพลังแห่งแฉลง
เดี๋ยวเราไปต่อกันทับสอง